ปล่อยปล่อยตัวออกไป อ๋อ เรียบร้อ ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine and you just can't get into it because they would never understand.
อ๋อ เรียบร้อยครับ ตายสิครับรออะไร โอเคสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight Mobile นั่นเองนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มากับ The Killer นะครับผมไม่ได้มากับ The Legion แต่ว่าวันนี้ก็มากับ The White นั่นเอง ซึ่งก็ผมได้ลงสองคลิปนี้ไปเนาะอืมผมก็อยากจะลง เอ่อ วิธีการเล่นเซอร์ของผมเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบ้างนะครับ ว่าเออผมจะเล่นเซอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะจุกตึงไหม จะหนีรอดหรือเปล่านะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันในคลิปนี้เลย
โอเค
ซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะสังเกตได้จากด้านหลังนะครับ ตรงนี้ อืม ซึ่งนั่นก็คือ The Legion นั่นเอง ผมก็ได้ทำการถกเถียงกับตัวเอง แล้วก็ทะเลาะกับตัวเองเป็นเวลา นานระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะถามว่า สรุป ผมจะเอาชุดของโจอี้หรือของแฟรงก์กันแน่นะครับ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ <laughs> ก็คือชุดตัวนี้นะของโจอี้กับชุดของแฟรงก์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแฟรงก์ เอ่อฮาโลวีน แล้วผมก็ได้ข้อสรุปว่าผมก็เลย ผมก็ไม่ใช่ผมก็เลยสิ ผมก็ซื้อชุดนี้มานะครับ ในราคา เจ็ดพันสองร้อย หยาดลุง ซึ่งกว่าจะเก็บได้นี่ก็เหงื่อตกอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเค แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่น The Legion นะครับ ก็คือเราก็จะมาเล่นเซอร์ตามที่ผม ตกลงกันไว้นะ
Nice.
อ้าว เน็ตหลุด โอเค ก็มากันแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเน็ตแล้วก็แจกแจงอะไรนิดหน่อยเนาะ
โอเค
<laughs> โอเค ส่วน เซต perk ที่ผมชอบเอาไปนะครับ หรือว่าใช้บ่อยที่สุดสำหรับ The White นะ จะมีสองเซตหลักๆนะครับ อ่า จะมีสอง perk หลักๆ ก็คือจะเป็น perk ตัวนี้กับ เซต perk ตัวนี้นั่นเอง นี่ ซึ่ง perk ที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอธิบายกันดีกว่าว่า perk ทั้งสี่เนี่ย มันมีความสามารถอะไรกันบ้าง และทำไมผมถึงชอบใช้นะครับ perk ตัวแรก นี่นะ ตัวนี้นะ perk ตัวแรกนะครับ พันธะนะครับ จะปลดล็อกความสามารถในการอ่านออร่านั่นเอง เราจะมองเห็นออร่าของพันธมิตรที่อยู่ในระยะ สามสิบหก เมตรนะครับ คือจะสามารถมองเห็นทุกคนในระยะ สามสิบหก เมตรนะครับผมนะ โอเค perk ต่อไปนะครับ perk ที่สองจะเป็น perk นี้ รู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเอง เราจะเห็นรอยขีดข่วนของตัวเองนะครับ แล้วเราก็จะเดินเร็วขึ้น หรือก็คือ เราจะเห็นรอยเท้านะครับ เหมือนที่ hunter ทุกตัว หรือ killer ทุกตัวเห็นนั่นเอง คือเราจะเห็นรอยเท้าของตัวเองนั่นแหละ เวลาเราวิ่งนะครับ แล้วก็ perk ตัวนี้จะทำให้เรา เอ่อเดินเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
Really, nigga?
perk ที่สามนะครับ perk ตัวนี้นั่นเอง เสียวสันหลังนะครับ ที่เป็นรูปแมวนะ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อ killer เนี่ยมองเรามาโดยที่ไม่มีอะไรกีดขวางในระยะ สามสิบหก เมตร อืม ความเร็วของเราเนี่ยในขณะที่ทำทุกอย่างครับ อ่า ทั้งซ่อมเครื่อง ทำลาย เอ่อ โทเทม อืม รักษาปลดล็อกตะขอนะครับ แล้วก็ ขอพรอะไรพวกนี้นะครับ เปิดประตูทางออกจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเกิดฆาตกรเนี่ยหันไปทางอื่นนะครับ หรือ หรืออยู่นอกระยะนะครับ ผลของ perk ตัวเนี้ย ผลของ perk เสียวสันหลังเนี่ย จะคงอยู่ไปอีก ศูนย์จุดห้า วินั่นเองนะครับ แล้วก็ perk สุดท้ายที่ผมเอาไปนะครับ เป็น perk ตัวนี้ เป็น perk ดวงตานะ perk ตัวเนี้ย เป็นรูปดวงตานะครับ ก็คือ วงศาคณญาติ อันนี้ผมเรียกถูกเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้จะปลดล็อกความสามารถในการอ่านออร่านะครับ เมื่อเราถูกแขวน sur คนอื่นจะมองเห็นออร่าของ sur ทุกคนนะครับ หรือก็คือถ้าเกิดตอนเราถูกแขวนเนี่ย sur ทุกคนนะครับจะมองเห็นออร่า ของคนอื่นด้วยนั่นเอง อืม หาก killer หรือ hunter เนี่ยอยู่ในระยะ สิบหก เมตรนะครับ sur ทุกคนก็จะมองเห็นออร่าของ killer เหมือนกันนะ อืม เมื่อ sur คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราถูกแขวน เราจะมองเห็นออร่าของ sur ที่เหลือทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดฆาตกรหรือ killer อย่างเงี้ยอยู่ในระยะ สิบหก เมตรจาก sur ที่ถูกแขวนนะครับ เราก็จะมองเห็นออร่าของฆาตกรด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ส่วนอุปกรณ์ที่ผมเอาไปก็จะเอาเป็นไฟฉายเนาะ อ่า ส่วนอันนี้ก็ ผมก็ไม่เอาไป ส่วนตัวนี้ผมก็ชอบเป็นเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับ ไอตัวเนี้ย แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองอะ่ะ เออ ทำให้สื่อทุกคนมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะเอาเป็น อันนี้ไปแล้วกันเนาะ เออ หนีเร็วเค้กนะครับ โอเค ส่วน perk ที่ผมชอบเล่นบ่อยสุดเนี่ย มันจะเป็นยังไง จะทำให้ผมจุกตึงไหม จะทำให้ผมหนีได้หรือเปล่า เราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมนะ โอเคป่ะ
A few moments later.
โอเค ดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะครับ <laughs> พอดีผมดูอีกเครื่องเพลินไปหน่อยนะ ก็เลยเอาเอาเอาก็เลยแบบว่าลืมนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราเอา perk อ่า perk อันนั้นอะ perk perk ที่สามเอ้ย perk ที่สองเอามานะครับ แล้วก็จะเห็นรอยเท้าแบบนี้เนาะ ก็ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเช่นกันนะ โอเค โอเคด่วนเมื่อกี้ผมจะมากับลุงวิลเลียมนะครับ แต่ว่าลุงวิลเลียมแกไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ทิ้งผมมาปั่นเครื่องปั่นไฟคนเดียวอีกแล้วอะ แล้วผมก็มากับมิก แล้วก็เอ่อนิโคลัสนะครับ
Okay.
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า killer เนี่ยเป็นตัวอะไรนั่นเองนะ ถ้าเสียงเกมบางช่วงดังแล้วก็เบาไปก็ขออภัยอีกเช่นกันนะครับ เพราะผมเองก็ หาวิธีแก้ปัญหาอันนี้อยู่เหมือนกันนะ ว่าจะทำยังไงให้มันไม่ เสียงดังแล้วก็เบาจนเกินไปนะครับ ตอนนี้เราปั่นไปก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่า killer มันจะมา เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้นี่ว่า <laughs> ไอตัวนี้ไอตัวอะไร ผมเคยเห็นผ่านๆนะครับ แล้ว killer ส่วนใหญ่ที่ผมมองก็ The Legion นะ ไม่ใช่มองที่ชอบดูอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็น The Legion
Are you sure about that?
โอเค ดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะเอ่อล่อให้เรานะครับ เราก็จะอันนี้ โอเค ไกลแล้วไกลแล้ว อย่าล่อมานี่นะ นี่น่าจะเป็นเอ่อนิโคลัสนะครับคิดว่าคนที่เขากำลังถ่วงให้เรา แล้วตอนนี้ผมไม่เจอลุงวิลเลียมอ่ะ ลุงวิลเลียมแกวิ่งไปไหนไม่รู้นะตอนเริ่ม ตอนเริ่มเกมก็อยู่ด้วยกันอยู่นะครับ โอเค บอกเพื่อนกันนะว่าเครื่องเนี้ยเสร็จแล้ว โอเค แล้วผมจะวิ่ง ไป ฝั่งที่ผมมาดีกว่า ว่าเผื่อเจอ ลุงวิลเลียม แถวๆนี้นะ ยังไงเก็บปั่นอยู่นะเรียบร้อย เสร็จแล้ว แกงแกะโทเทมอีกเหรอเอ้ย อันนี้อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย เมกล้ม อ๋อ เออ ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเมกนะ ต้องไปช่วย ไม่ช่วยไม่ได้นะ ฆาตกรมันเฝ้าปะเนี่ย เอ้ย ไม่ได้เฝ้า ไม่ได้เฝ้า มันไปตีคนนู้น เร็ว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 ผมช่วยแล้วเมก โอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ โอเค ไปหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว อุ้ย อะไรอ่ะ น่าจะเป็นออร่าของไอ้ตัวนั้นนะ killer อ่ะผมไล่ปิดอันนี้ก่อน มันจะได้ออกมายากนะครับ จะปั่นบ้านใหญ่จริงดิ บ้านใหญ่เสี่ยงอยู่แล้วเนี่ย โอเค ดูเหมือนว่าลุง เอ่อ นิโคลัสแกจะลุกขึ้นได้นะครับ แล้วก็เมกก็ล้มอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผมต้องไปช่วยวะเนี่ย ต้องไปช่วยเลย เฮ้ย ชิบหายละ น่าจะรู้ตำแหน่งของผมแล้วนะ เออผมต้องรีบไป อันนี้ทางไหนวะเนี่ย ลงทางไหนได้บ้าง เฮ้ย มันมืดอ่ะ ผมมองไม่เห็นนะเนี่ย ปิดตู้ไว้ก่อน มาช่วยแล้วเมก เมกเฟสสองแล้วนะถ้าเกิดโดนแขวนทีนึงคือเรียบร้อยเลยนะเมกอะ โอเค เอ้ยเอาไอออร่านี่ออกไปที มันมองยากรู้ไหมเนี่ยอ๋อ ดูเหมือน จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจด้วยดีนะที่ไม่ตีผมเมื่อกี้ ผ่านหน้าไปเลย เมกล้มอีกแล้วผมว่าน่าจะไปช่วยไม่ได้แล้วนะดูทรงแล้วโอเคมันเอาออร่านี่ออกแล้วโอ้ เดี๋ยวช่วยลุงอันนี้ก่อน ลุงวิลเลียม โอ้ยแหลกแตก เรียบร้อยครับ เมกแตกมันมาเร็ว หนีเร็วตามผมปะเนี่ยตามผมด้วย ตรงนี้มีอะไรให้เล่นไหมไม่มีเลยเหรอเอ้ยมีไหมอยู่ไหม พับอุ้ยพับไม่ทันเออเอาจริงดิ โอ้โอ้ ดูจากทรงแล้วผมน่าจะเกิดมาเพื่อ killer โดยเฉพาะ <laughs> เขาเฝ้าวะเนี่ยแต่ผมบอกเพื่อนก่อนนะว่าฆาตกรอยู่แถวนี้ ขอบคุณนะบ้าอะไรเล่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมไม่ได้เอาอันนี้มาด้วยอะ นะเขาพูดแบบช่วยด้วยอะ พูดไม่ออก โถ่เอ้ย อย่าบอกเกมนี้ตายอ่ะทิ้งผมเลยเหรอ บ้าวะเนี่ย ช่วยด้วยเร็ว เอ้ยอุ้ยอันนี้ผมคนเลยเว้ย ผมว่าใครมาเนี่ย อ๋ออันนี้ นิโคลัสลุงนิโคลัสขอบคุณมากครับ ไปเร็วไปเร็วไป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  ผมเฟสสองแล้วด้วย หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เครื่องปั่นไฟเหลือสองเครื่อง โธ่ อะไรกันเนี่ยเอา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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ภาพกระตุก ปิดไว้ก่อน วิลเลียมโดนแขวนแล้ว ผมเฟสสองแล้วด้วย แต่ผมต้องไปช่วยนะ ผมไปช่วยนี่ผมอาจตายได้แต่ว่าผมก็ต้องไปช่วยนะ เพราะแกมาช่วยเราเราก็ต้องมาช่วย ดึง โอเค อืม ผมเกลียดออร่านี้จริงๆเลยมันมองไม่เห็น อ๋อ ตรงนี้โครัสแก ไม่ช่วย ใช้ไม้พันแผล ของตัวเองก่อนนะครับแกพันให้ผมก่อน รู้เขาครับ มาปะเนี่ย มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย โอเค โอเค หนีเร็วหนีเร็ว เอา อันนี้ผมมองไม่เห็นนะ ผมไม่อยากเจอฆาตกรตัวนี้เลย โอ้โห เรียบร้อย เกมนี้ผมว่าผมน่าจะไม่รอด ดูจากทรงแล้ว โอ้โหที่ผมทำอะไรเนี่ยอ้อ เรียบร้อยเพราะผมผมว่าผมตายเพราะผมตายยังไงยังไงก็ตายนะ ปล่อยนะเว้ย ปล่อยปล่อยตัวออกไป อ้อ เรียบร้อย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
อ๋อ เรียบร้อยครับ ตายสิครับรออะไรตายสองเลย โอ้โหสรุปคือลุงวิลเลียมแก อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับ แล้วรู้สึกว่าเกมนี้มันสั้นไปนะแต่ผมแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ก็เจอฆาตกรตัวนี้ด้วยตัวที่มันเข้าตู้ได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มันก็ปล่อยออร่าอะไรพวกนั้นนะมันก็เลยทำให้แบบมืดแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมหนึ่งเลยนะครับอันนี้แถมให้นะ พิเศษพิเศษแถมให้โอเค โอเคดูเหมือนว่าเราจะมาแล้วนะครับเราได้ร้านแคทเฮเว่น <laughs> โอเคเรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะเอ่อ เป็นยังไงนะครับเราจะรอดหรือเปล่าเราจะหนีได้ไหม ก็ คือ ด้วยความที่ผมเล่นแต่ hunter เนาะเล่นแต่ killer นั่นแหละเออ ผมก็แบบว่ามาเล่นมุมมองของ sur เนี่ยมันก็ไม่ชินนะครับ
Oh no!
มันเลยทำให้ผมแบบ อะไรวะก็คือมันแบบมุมมองบุคคลที่สามนั่นแหละแล้วก็ เอ่อ killer เนี่ยมันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะอืม มันก็เลยทำให้แบบว่าผมชินกับแบบนั้นมากกว่านะ โอเคเหมือนว่าเราจะอยู่กับมิกนะ โอเคเรียบร้อย ได้ไหมได้ไหม แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คือเราจะปั่นเครื่องนี้ได้แบบชิวๆเลยนะ โอเคสวย เดี๋ยวเราเดินไปกับเม็กด้วยนะ แต่ว่าเกาะกลุ่มกันไว้นะครับจะได้ปลอดภัยนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเอ่อ เอ่อ <laughs> เอ่อ killer เนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ เอาโอเค โอเคเราปั่นกับมิกเลย แต่ดูเหมือนว่าเราวิ่งมานี่คือรอยเท้าคือแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เจอวี่แววของ killer นะครับ บอกเพื่อนก่อนนะว่าเออตั้งใจซ่อมเครื่องปั่นไฟไปนะครับ โอเคฆาตกรอยู่กับ คนที่สี่นะ ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอไปด้วยนะครับผม โอเค แต่ดูเหมือนอ้าว เออคอเด็กล้ม จริงดิ คอเด็กล้ม โดนอุ้มอยู่ไหนอะทำไมผมไม่เห็นออร่าน่าจะอยู่เกินระยะนะครับ โอเคเราก็มาปั่นสามเครื่องรวดเลย เอ๊ะเดี๋ยวมันอุ้มนานเกินไม่แขวนเลยเหรอ อืม ว่าแต่โดนอุ้มอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ผมลงแรงนะครับผมนะก็บอกไว้ก่อน โอเค แล้วเราไม่เจอเลยนะ เจอฆาตกรเลยเขาไม่ได้อยู่แถวเนี้ยแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เราปั่นเครื่องนู้นเครื่องเครื่องเครื่องเอ่อตรงนู้นอะตรงนู้น เอ่อ ก็มีเสียงหัวใจอยู่นะแต่ว่า หรือเขาจะอยู่แถวๆฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวบอกข้อเด็กผม เอ เอฟ เค อ่ะ ไม่นะ เขาไม่ได้ เอ เอฟ เค
Why are you running?
อ๋อผมรู้แล้วตัวอะไร ไมเคิลไมเยอร์ ไมเคิลไมเยอร์ ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไมเคิลไมเยอร์มาแล้ว เขาตามผมมาแล้ว ผมทำอะไรผมจุกออกหน้าต่างเลย ชิปหายละ โอเคทางนี้ออกได้ เดี๋ยวเราจะวนไปช่วยคอเด็กกันนะครับ ผมว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยเจอมันเป็นไมเคิลไมเยอร์นะครับก็คือตัวเติมนั่นแหละต้องเติมเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ ช่วยก่อนยังไงก็ต้องช่วย โอเค ผมว่าคอเด็ก เอ เอฟ เค แน่เลยทรงเนี่ย แต่ว่าเราเราจะมองยากเลยนะถ้าเจอไมเคิลไมเยอร์เนี่ย เราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขาแอบมองเราอยู่ตรงไหน
Are you sure about that?
ไม่มีนะ ปั่นนะโอเค มาช่วยแล้วครับ มาช่วยแล้วมิก โอเค ฆาตกรอยู่แถวนี้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง แล้วใกล้เสร็จแล้วนะ เฮ้ย ตามผมมาเนี่ย ทำไมเสียงดนตรีขึ้น ล้มอีกแล้วผมว่าคนนั้นคือ เอ เอฟ เค ชัวร์ ไม่ เอ เอฟ เค ก็หลุดไม่หลุดก็ออก <laughs> มีสามอย่างนี้แหละ ปั่นในบ้านอันนี้แล้วกัน บ้านใหญ่
Nice.
โอเคเมกมาช่วยนะครับ ทำไมหัวใจเต้นเนี่ย เดี๋ยว killer อยู่แถวเนี้ย ไม่นะ เฮ้ยเต้นแรงขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวบอกมันล่อมา เอาคนนั้นดิ้นหลุดแล้ว ข้อเด็กผม โอเคหาย เอ เอฟ เค แล้ว ผมนึกว่าข้อเด็กผมยัง เอ เอฟ เค อยู่แต่ว่าดิ้นหลุดแล้วนะรอบนี้ อันนี้ผมพยายามมอง สองจุดไว้นะครับ ว่าด้านหลังนี่ก็คือ ไม่ได้เปิดนะถ้าเกิด killer ไม่ได้กระทืบไว้นะ เผื่อแบบแอบมองอยู่อะไรอย่างงี้ จะได้หนีทันนะ
Surprise, motherfucker.
อุ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย เฮ้ยนี่ผมตกใจจริงนะเนี่ย ตกใจหมดเลย ไม่ตกใจกว่ากว่าไอ้ ซี เอส อี กอะ เออ อ้าว มันจะรักษาอันนี้ผมตกใจจริงนะเนี่ยอยู่ดีแบบมาจากไหนไม่รู้เดินมาแล้วมาง้างอ่ะ โอ้ยตกใจหมดเลย แต่ดูเหมือนว่า killer น่าจะรู้แล้วนะว่าเรา จะปั่นเครื่องใหญ่นะครับ เอ้ยไม่ใช่เครื่องใหญ่บ้านใหญ่เออเพราะว่าบ้านใหญ่มันใกล้เสร็จแล้วด้วย เอ้าอย่าดิ้นสิ แต่เราบอกขอบคุณเพื่อนกันนะ ขอบคุณนะ อาริกาโตโอเคช่วยกันสองคนช่วยกันจะได้ไวขึ้น โอเค แต่เราไปตรงบ้านใหญ่ดีไหม ไปปั่นบ้านใหญ่ต่อแล้วกัน ลองดูลองดูอีกรอบว่าไมเคิลไมเยอร์มันจะมาจะเอผมหรือเปล่า ไอ้ เอ้ยมันจะเล่นสักหน่อยติดจิบหายแล้ว ฮะจริงๆเมื่อกี้ตามได้แต่ว่าไม่ตามนะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ตาม ไม่ใช่ว่ามันไม่ตาม โดดหลบออกแบบดิจิตอล ผมว่าวิ่งมาชัวร์ ผมจะวิ่งไปแบบ ไม่สนละ
Bye, have a great time.
โอเค เราอันนี้ออกได้แล้ว เราต้องดูกันไมเคิลไมเยอร์หรือเปล่าโอเค ขอเด็กเปิดประตูนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวผมดูต้นทางก่อนเผื่อไมเคิลไมเยอร์แอบมองอยู่แล้วก็แบบมาใจเอเหมือนตอนที่อยู่บ้านใหญ่อะไม่เอานะแบบนั้นอะ ใจวายได้เลยหยอก โอเคเปิดประตูแล้ว อยู่ไหมขอเด็ก โอเคขอบคุณครับ แต่ดูเหมือนว่ายังจะไม่เจอเลยนะ เขาน่าจะเอา perk หัวหมูมานะคิดว่า ไมเคิลไมเยอร์คนนี้ อ่ะขอเด็กเขาหนีออกไปก่อนเลย ที่บอก แต่ว่าแต่ว่าเอ่อไมเคิลไมเยอร์ครั้งนี้คือแบบ ไม่ได้อะไรมากนะครับ คือเขาอาจจะเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ด้วยแหละไมเคิลไมเยอร์คนเนี้ย ก็เลยทำให้ เอ่อหนีแทบไม่รอดแล้วไฟฉายผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> สรุปคือ เกมแรกตายเกมสองรอดนะครับ <laughs> โอเค นี่ผลการเล่นก็ดีออกมาได้เนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูกัน ใช่ครับเขาเอา perk หัวหมูมาจริงด้วย แล้วก็เซต perk นี้ก็คือขั้นหนึ่งหมดเลย แสดงว่าเขาเพิ่งเริ่มเล่นใหม่จริงๆด้วยเพิ่งนั่นน่าจะเพิ่งซื้อมาแล้วก็เอามาลองเล่นใน rank นะครับแต่ว่าน่าจะคิดผิดแล้วแหละที่เอามาเล่นใน rank เนี่ย <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะที่ว่าเออผมจะจุกตึงไหมมาเล่นเซอร์อย่างเงี้ยจะหนีได้หรือเปล่าก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณห้าสิบห้าสิบนะเออ บางเกมผมก็อาจจะหนีไม่ได้บางเกมผมอาจจะหนีได้หรืออาจจะหนีได้ประมาณ สองสาม เกมแล้วก็อาจจะแพ้ประมาณสิบกว่าเกมเลยก็ได้ประมาณนี้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การเล่น The White หรือการเล่นเซอร์ของผมนั่นเอง โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับอืม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย